จะไกลแค่ไหนจะหนักแค่ไหนบุกเข้าไป พวกเรานักรบของพระยาพิชัย ไม่หวั่นไม่เกรงไม่ถอย จากอัฒจันทร์สู่สนามหนึ่งความฝันรวมพลังแล้วสู้ไปด้วยกัน จนสุดเสียงนกหวีดสุดท้าย อุตรดิตถ์ FC อุตรดิตถ์ FC รวมพลังน้องพี่ลูกพ่อพระยา พิชัย อุตรดิตถ์ FC
จะเริ่มเกมการแข่งขันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมครับ นอร์เทิร์นตากลองยิงไกลก็ บอลเดินทางช้าลอยโด่งแบบนี้ก็ บอลโด่งมา ซิล่าได้บอลให้กฤษดาจ่ายคืนมาที่วิลล่าซิล่าหลุดเดี่ยวไปแล้วยิงโอ้โห สวนตัวทางด้านของเตโชนันเข้าไปเลยครับ โอ้โหผิดพลาดกันเองจังหวะเดียวแล้วครับแล้วโดนลงโทษเลยครับ โอ้โหนอร์เทิร์นตากขึ้นนำไปแล้วฮะ บอลวางยาวแล้วครับบอลไดเรกนะฮะ ยัดเข้ากลางมาฉัตรชัย นาควิจิตรหาช่องเข้าขวาแตะไปสุดเส้นลองซัดเลยเอ้าเข้ากรอบเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหหาช่องหาจังหวะแล้วก็เอาจนได้แล้วครับ โอ้โหฉัตรชัย นาควิจิตรครับ โอ้ต้องบอกว่าเพชรฆาตเลือดเย็นแล้วนะเหี้ยมเกรียมจริงครับ แต่งจังหวะเนี่ยหาช่องเนี่ยแล้วก็ เอาจนได้แหละครับจบจนได้จริงๆฮะฉัตรชัย นาควิจิตรครับ มาดูภาพช้ากันเลยครับ นี่แหละจังหวะจ่ายยัดเข้ามาของกิตติศักดิ์ วันทวีเนี่ยฉัตรชัยวิ่งมาเอาแล้วครับแล้วก็เนี่ย วิ่งเบียดแย่งมีผู้เล่นบังอยู่3คนครับของนอร์เทิร์นตากเนี่ยหาช่องยิงจนได้แล้วครับโอ้โห สิริภพเนี่ยยืนตำแหน่งไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้ แย่งมีผู้เล่นบังอยู่3คนครับของนอร์เทิร์นตากเนี่ยหาช่องยิงจนได้แล้วครับโอ้โห สิริภพ ประตูขึ้นนำมาเลยครับ แล้วจับไม่ทันด้วยครับเมื่อสักครู่ครับมัวแต่ไปดูภาพช้าตัดมาอีกแป๊บเดียวนี่กลายเป็นฉัตรชัยนาควิจิตรครับทำประตูที่2ของตัวเองครับและเป็นประตูขึ้นนำให้กับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC ครับนำนอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดไปครับ2-1ครับ ฟรีคิกของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม ณัฐนนท์ซอยเท้าภูฟ้าวิ่งเข้ามาซัดโอ้โหและบอลเข้าไปตรงตาข่ายแล้วครับสวยงามจริงครับประตูนี้ของภูฟ้าชื่นกลมรักครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ หมดจดเลยครับบอลนี่เช็ดเสาเข้าไปเลยครับ ผู้รักษาประตู อย่าง สิริภพเนี่ยหมดสิทธิ์รับเลยครับลูกนี้ของภูฟ้าครับ มาดูภาพช้ากันเลยครับฟรีคิกของ ภูฟ้าชื่นกลมรักครับ มียืนหลอกอยู่3คนเลยครับ เนี่ยจังหวะ ฟรีคิกยิงบอลพุ่งๆไปโอ้โหบอลนี่มัน ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริงครับลูกยิงของภูฟ้าครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายไม่แม่นแล้วครับกิตติศักดิ์วรรณทวีดักได้แล้วเบิ้ลเร็วมาให้ภูฟ้าชื่นกลมรักเก็บบอลได้ทางขวาเลี้ยงจี้เข้าในแล้วภูฟ้าไหลต่อไปกิตติศักดิ์วรรณทวีตวัดปาดเข้ามาฉัตรชัยยิงแฮตทริกไปเลยครับฉัตรชัยนาควิจิตรครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับต้องชมกิตติศักดิ์วรรณทวีแล้วครับ จังหวะดักจังหวะแรกแล้วก็ได้แอสซิสต์จังหวะนี้ไปอีกครับ กิตติศักดิ์วรรณทวี มาดูภาพช้าครับจังหวะแรกเนี่ยเป็น กิตติศักดิ์วัฒนวีดักได้แล้วครับให้ภูฟ้ามาภูฟ้าดึงจังหวะหนึ่งไหลต่อมาเป็นกิตติศักดิ์วรรณทวีตวัดปาดไปให้ฉัตรชัยนาควิจิตรแปรเข้าไปง่ายๆเลยครับ ยิงเล่นทาง แล้วก็เป็นแฮตทริกให้กับเจ้าตัว ในเกมนี้ด้วยครับ ทีเดียวครับ บอลที่ภูฟ้า ให้เข้าในไปกิติศักดิ์วรรณวีเบิ้ลมาภูฟ้าทันด้วยแล้วเปิดตัดเข้ามาอลงกรณ์เข้าไม่ถึงบอลครับ เกมของนอร์เทิร์นตาก ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC เปิดบ้านเอาชนะนอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดไปได้4-1ครับ ก็เป็นการทำประตูของ ฉัตรชัยนาควิจิตรแล้วครับแฮตทริกในเกมนี้แล้วก็ลูกยิงฟรีคิกอันสุดสวยของภูฟ้าชื่นกลมรักครับ
ตัดในเทปเอา